อารมณ์เสียใจก็มีประโยชน์หากใช้อย่างเหมาะสม
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 30 กันยายน ความเสียใจแบบชอบธรรมนำไปสู่การกลับใจใหม่ มาระโกบทที่ 6 ข้อ 12 พวกสาวกก็ออกไปประกาศให้กับทุกคนกลับใจใหม่ อ่านเพิ่มเติม มาระโกบทที่ 6 ข้อ 7 ถึง 12
คำว่ากลับใจ มาจากคำในภาษากรีกคือ metanoeo ซึ่งแปลตรงตัวว่ามีใจใหม่ การกลับใจใหม่เป็นองค์ประกอบสำคัญของความรอด การกลับใจใหม่อาจจะรวมถึงความเสียใจแบบชอบธรรมด้วย แต่ความเสียใจไม่จำเป็นต้องนำมาซึ่งการกลับใจใหม่เสมอไป เพราะการกลับใจใหม่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จิตใจ ซึ่งต้องมีการกระทำที่สอดคล้องกันมาประกอบด้วย ถ้าคนไหนกลับใจจริงๆ คุณจะต้องเห็นทัศนคติและการกระทำที่ชอบธรรมออกมาจากชีวิตของเขาด้วย ความเสียใจมีทั้งแบบชอบธรรมและไม่ชอบธรรม ความเสียใจแบบชอบธรรมนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจิตใจ ที่สำแดงออกมาเป็นการประพฤติภายนอก แต่ความเสียใจแบบไม่ชอบธรรม หรือความเสียใจแบบโลก จะนำมาซึ่งการทำลายและการฆ่า บางคนเชื่อว่าความเสียใจทุกแบบเป็นอารมณ์ในเชิงลบ และในวัฒนธรรมของเราก็ไม่ยอมรับอารมณ์ในเชิงลบทุกอย่าง แต่พระเจ้ามอบอารมณ์เหล่านั้นให้กับเรา แสดงว่า อารมณ์เสียใจก็มีประโยชน์หากใช้อย่างเหมาะสม พระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อ 3 กล่าวว่า ความโศกเศร้าก็ดีกว่าการหัวเราะ เพราะความโศกเศร้าบนใบหน้าทำให้จิตใจยินดี ทุกคนควรจะรู้สึกแย่ต่อบาป ควรจะรู้สึกเสียใจเมื่อทำผิดศีลธรรม แต่ความเสียใจนี้ควรจะนำไปสู่การกลับใจใหม่ต่อพระเจ้า และกลับใจใหม่ต่อใครก็ตามที่ได้รับบาดเจ็บจากการกระทำของเรา จากนั้นเมื่อรับการอภัยจากพระเจ้าแล้ว ความเสียใจนั้นก็สามารถมอบไปไว้ที่พระองค์ ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมอิสยาห์บทที่ 53 ข้อ 4 ในทางกลับกัน ความเสียใจที่เราเคยเห็นจากคนที่ไม่ได้หันกลับไปหาพระเจ้าแล้วกลับใจ เพื่อจะรับการอภัย เขาก็จะผลิตความตายออกมา พวกเขาจะเจ็บปวดกับสถานการณ์ของตัวเอง เพราะพวกเขาไม่สามารถมอบความกระวนกระวายของเขาไว้ที่พระเจ้าได้ คริสเตียนควรเสียใจตอนกลับใจ และเมื่อกลับใจใหม่แล้ว เราจำเป็นต้องยึดเอาการให้อภัยและการชำระที่เราได้รับแล้วผ่านทางพระคริสต์ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรม1ยอห์นบทที่1ข้อ9 ความเสียใจแบบชอบธรรมจะทำให้เกิดการกลับใจใหม่ และไม่เหลือความโศกเศร้าไว้เลย เพราะความรักและการให้อภัยของพระเจ้าจะละลายการฟ้องผิดและความอับอายทั้งสิ้นออกไป ในวันนี้ให้เปลี่ยนสิ่งไม่ดีในตัวคุณกลายเป็นสิ่งดีผ่านทางพระเยซู หากคุณเคยพูดหรือทำอะไรผิดไป ให้เข้าหาพระองค์กลับใจใหม่และรับการชำระในทันที
ความเสียใจแบบชอบธรรมจะทำให้เกิดการกลับใจใหม่ และไม่เหลือความโศกเศร้าไว้เลย เพราะความรักและการให้อภัยของพระเจ้าจะละลายการฟ้องผิด
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า เมื่อลูกบังเกิดใหม่แล้ว ขอให้ลูกมีใจใหม่ เป็นหัวใจแบบพระคริสต์ที่ไม่ปรารถนาจะทำบาปแต่กลับใจใหม่เสมอ เมื่อทำผิดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน